Clamp Meter Unity รุ่น UT204 Plus เป็นรุ่นที่พัฒนา มาถึงจุดที่น่าใช้มากครับ สามารถวัดกระแสสลับและกระแสตรงได้ถึง 600 แอมป์เหมาะสำหรับชาวโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ก็จะมาวัดความต้านทาน และที่สำคัญ ยังมีฟังก์ชันพิเศษ นั่นก็คือสามารถวัดค่าความต้านทานต่ำๆได้อย่างแม่นยำสุดๆ เนื่องจากมีฟังก์ชันตัดค่าสายวัดออก ย่านความต้านทาน สัญลักษณ์โอห์ม ตัวนี้ 6.8 โอห์ม ความผิดพลาด 5% วัดได้ 3.5 เมกะโอห์ม ตัวนี้ยืดค่า หรือขาดแล้ว ส่วนตัวนี้ 68 โอห์ม วัดได้ 67.6 แสดงว่าดี ต่อไปจะวัดฟิวส์ ได้ 0 โอห์มดีไม่ขาด ขึ้น OL แสดงว่าขาดแล้ว เขาจะมีความพิเศษอยู่อีกที่หนึ่งก็เมื่อเวลาเราวัดความต้านทานต่ำๆ เขาจะมีปุ่ม zero ให้เรากดตรงนี้ ก็จะสามารถวัดความต้านทานได้แม่นยำ
สายคู่นี้เป็นสายที่มีความต้านทาน ผมเอามาทดสอบให้ดู แต่สายที่แถมมากับ clamp meter UNI-T รุ่น UT204 Plus จะมีความต้านทาน 0 โอห์มอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องใช้ zero ก็ได้
ตัวนี้ 0.1 โอห์ม วัดได้ 0.2 โอห์ม ใช้ได้ ตัวนี้ 0.47 โอห์ม วัดได้ 0.4 โอห์ม ใช้ได้ ตัวนี้ 560 โอห์ม วัดได้ 553.2 โอห์ม ใช้ได้ ตัวนี้ 620 โอห์ม วัดไม่ขึ้น ต้องกด zero ออก วัดได้ 616 โอห์ม ใช้ได้ สรุปย่าน zero หักค่าสาย จะวัดได้ประมาณ 560 โอห์มสูงสุด และค่าประมาณตั้งแต่ 620 โอห์มขึ้นไป จะวัดไม่ได้ที่ย่าน zero
UNI-T รุ่น UT204 Plus ตัวนี้ จากการรีวิวแล้ว น่าใช้มากครับ พัฒนาจาก 204 เดิมมากเลยทีเดียว สนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลได้ที่ลิงก์ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ